สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็งานประกอบช่วงล่างของแชสซี Isuzu D-Max Highlander สี่ประตูคันนี้กันนะครับ ต่อไปก็จะทำการนะครับเปลี่ยนคอม้านะครับ เปลี่ยนคอม้าใหม่เพราะว่าคอม้าอันเดิมเนี่ยมันงอนะครับ มันจะชอบงอบริเวณบริเวณแขนนะครับ แขนยึดลูกหมาก แขนแหลกนะครับ ก็คือบริเวณไม้แขนยึดลูกหมากบริเวณไม้ตีกลองนั่นเองนะครับ ที่เป็นแขนบังคับเลี้ยวนะครับ บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพราะว่า เพราะว่าคอม้าตัวนี้นะครับ ผมสันนิษฐานได้เลยนะครับ วันนี้เสียงก็อาจจะแหบแห้งไปนิดนึงนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ ก็สันนิษฐานว่านะครับ รถที่ลูกค้าเอาไปซ่อมดัดแชสซีแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างคันนี้เนี่ย อุปกรณ์ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นปีกนกบน ปีกนกล่าง โช้ค คอม้าพวกนี้นะครับ ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะซื้อมายกทั้งยวงนะครับ การซื้อของมือสองยกทั้งยวงเนี่ยนะครับ มันมันจะอันตรายนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ อีซู นะครับ อยากจะเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ อยากจะเปลี่ยนช่วงล่าง ถ้าไปซื้อของมือสองเชียงกงนะครับ หรือตามร้านอะไหล่ทั่วไป ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยนะครับ เกิดความเสียหายหรือไม่ อย่างคันนี้นะครับ คันนี้นี่ ปีกนกล่างงอนะครับ แล้วก็ปีกนกบนงอ คอม้างอนะครับ ก็คือเสีย เสียหมดเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> ทีนี้พอผมดัดช่วงล่างเสร็จ ได้ดัดเชสซีเสร็จเนี่ยนะครับ เวลามาประกอบเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็จะต้องมานั่งเปลี่ยนคอม้าใหม่ คอม้าปีกนกบนนะครับ ปีกนกบนลูกค้าก็ไปซื้อเป็นของแท้ถอดมาเลย อันนี้ก็คือแท้ถอด ถอดจริงๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็คอม้าเนี่ยก็เบิกมาให้ใหม่เลยนะครับ เป็นคอม้าแท้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ปีกนกบนต้องแท้อย่างเดียวนะครับ เทียมนี่ก็ใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ใช้ได้แต่มันองศาล้อเวลาเราใส่เวลาเราประกอบเข้าไปเนี่ยมันปรับองศาล้อเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนของตัวปีกนกล่าง <coughs> ปีกนกล่างนี่มันก็งอเหมือนกันนะครับ แต่ลูกค้า หมดงบแล้วนะครับ ก็คืองบไม่พอแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะเปลี่ยน เพราะว่าปีกนกล่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคาแพงมากนะครับ ปีกนกล่างเบิกใหม่นี่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ มาทั้งลูกหมากเลย นะครับ ทีนี้ ลูกค้าไม่เปลี่ยน นะครับ พอผม มา ติดตั้ง ปีกนกเข้าไปแล้วก็เช็คล้อเดินหน้าถอยหลัง นะครับ แล้ว ในส่วนของตัวด้านขวาเนี่ยนะครับ ปีกนกของเขาเนี่ยมันยังถอยหลังอยู่ประมาณสักหนึ่งเซน นะครับหนึ่งเซน ก็แจ้งลูกค้าไปว่าจะเปลี่ยนหรือไม่ นะครับ ลูกค้าก็ confirm มาว่าไม่เปลี่ยนงบหมดนะครับ <laughs> ก็ถามช่างศักดิ์มาว่า มันจะตั้งศูนย์ได้หรือไม่นะครับ ผมก็บอกไปว่ามันก็ตั้งได้ นะครับ แต่มันตั้งได้เนี่ยมันจะปรับตัว ลูกเบี้ยว ปรับตัวลูกเบี้ยวเยอะเกินไปนะครับ ก็คือปรับองศาบวกลบเนี่ยเยอะเกินไป นะครับ ผมก็ เกิด เกิดความไม่มั่นใจเนาะ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพื่อนๆทุกคนว่างานที่ออกมาเนี่ยนะครับ ศูนย์ล้อเนี่ยมันจะชัวร์หรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ลูกหมาก ไม้ตีกลองเนี่ยมันหลวมด้วยนะครับ ก็เลยผมก็เลยใช้วิธีการปรับช่วย นะครับ ก็คือ หนึ่งผมต้องดัน นะครับ ดันบริเวณปีกนกเนี่ยที่มันงอเนี่ยกลับคืนไป นะครับ เพราะว่าปีกนกล่างเนี่ยมัน มันก็อ่อนไหวอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมก็ดันกลับคืนไปนะครับ ก็ปรับช่วย แล้วก็ปรับเชสซีทางด้านมุมทะแยง นะครับ มุมมุมทะแยงช่วง หลังล้อช่วงแคบนะครับ ไม่ใช่ช่วงยาว นะครับ ปรับช่วยประมาณสักครึ่งเซน ห้ามิลนะครับ ห้ามิล ก็คือให้ ให้มุมทะแยงฝั่งทางด้าน ล้อหน้าขวาเนี่ยนะครับ เดินหน้ามาครึ่งเซนไม่เป็นไรนะครับ แค่ครึ่งเซนนะครับ เพื่อนๆ ปกติมันผมเนี่ยดัดไว้เท่ากัน ทีนี้ผมดันมาเผื่อแค่ ครึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ ว่าผมดันเผื่อมาเยอะไหม นะครับ มันจะได้ถัวเฉลี่ยกันไป ไหนๆลูกค้าเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนปีกนก นะครับ ผมก็ดัดปีกนกให้มันกลับไปเข้าที่ ถามว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จำเดี๋ยวลูกค้าก็มาเปลี่ยน เดี๋ยวลูกค้าค่อยมาเปลี่ยนเองทีหลังนะครับ เดี๋ยวดูช่วง ช่วงท้ายคลิปแล้วก็ ช่วงที่รถตั้งศูนย์กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่า หลังจากที่ ไม่เปลี่ยนปีกนกแล้วผมดัด แชสซีเผื่อ แล้วก็แก้ไขปีกนกไปนะครับ งานตั้งศูนย์จะออกมาประมาณไหน นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับคอยให้กำลังใจแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในงาน ซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์งานแก้งานดัดแชสซีนะครับช่วงนี้นะครับอีซูเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คือ อ่าหลังวันนี้นะครับวันนี้นัดรถลูกค้าออกนะครับคันนี้นะครับคันที่ผมประกอบอยู่นัดออกประมาณบ่ายโมง นะครับเมื่อวานนะครับก็ รับเข้ามาอีกหนึ่งคันก็เป็น <coughs> ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับตัวสี่ประตู Highlander ยกสูงเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้บอกผมบอกได้เลยว่าช้ำกว่าคันนี้อีกนะครับคันที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวจะผมจะลงคลิปให้ดูแต่ขอลงคลิปคันนี้ให้มันให้มันจบก่อน นะครับขอลงคลิปคันนี้ทุกขั้นตอนให้มันจบก่อนนะครับแล้วค่อย ดูคันนั้นต่อไป นะครับก็กดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบนะครับในหลักการ การทำงานแล้วก็งานแก้ดัดแชสซีนะครับของช่างศักดิ์นะครับก็มีคอมเมนต์ เข้ามา หลายๆคอมเมนต์นะครับที่บางคนก็บอกว่าชื่นชอบเนาะผมก็ดีใจนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า อชอบ ในงานแก้ดัดแชสซีแบบนี้นะครับเพราะว่าที่บ้านผมไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอู่ซ่อมตัวถังเลยนะครับเขาก็อาจจะเรียนรู้จากทาง ช่องทางออนไลน์นะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์นะผมก็ดีใจนะครับเพื่อนๆมีคอมเมนต์แบบนี้ก็ดีใจ ที่จะถ่ายทอด ที่จะ แบ่งปันความรู้ตรงนี้ออกไป นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแก้ดัดแชสซีไม่ว่าจะเป็นงานดัดแชสซีชนครั้งแรกนะขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำงาน มันจะทำงานแตกต่างกันไป นะครับแชสซีชนมาครั้งแรกเราดัดได้นะครับดัดได้แต่ตอนจบเนี่ยเราจะจบยังไง นะครับผมว่าผมผมว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะดัดเป็นนะครับแต่แต่ตอนสุดท้ายก็คือตอนจบเนี่ย ตอนจบตอนประกอบช่วงล่างเข้าไปเนี่ยนะครับ เราจะจบกันยังไง นะครับจะจบได้หรือไม่ นะครับตัวเนี้ยสิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือตอนจบ นะครับผมก็เลย แบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้นะครับออกไปให้กับเพื่อนๆทุกคน ได้ดูได้ชมกันหวังว่า คลิปที่ผมลงไปทุกคลิปนะครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มทำ ทำคลิปลงในออนไลน์เนี่ย นะครับทำคลิปลงในโซเชียลพวกนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆทุกคนรับชม ช่างศักดิ์อยู่ที่ จังหวัดไหนก็ คอมเมนต์มาบอกช่างศักดิ์ด้วย นะครับเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดไหน นะครับเป็นช่างหรือไม่หรือเป็น เอฟ ซี นะครับหรือชื่นชอบนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ติดตั้งล้อแล้วก็ลดลงพื้นเห็นไหมครับเพื่อนๆทุกคน ลูกเบี้ยวทั้งสี่ตัวผมตั้ง mark ไว้ตรงกลางหมด นะครับ ตั้ง mark ไว้ตรงกลางหมดนะครับไม่งั้น ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าล้อรถของเราเนี่ยตั้งตรงหรือปีกนกเดินหน้าถอยหลังเท่ากันหรือไม่นะครับเราก็จะต้องตั้งลูกเบี้ยวทั้งสี่ตัวไว้แบบนี้นะครับ หลังจากที่ล้อตั้งตรงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับมุมทะแยงตรงนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวผมวัดซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็ประมาณ ฝั่งนี้นะครับสี่สิบ สี่สิบเซนนะครับแล้วก็ฝั่งโน้นอ่ะสามสิบเก้าครึ่งเพราะว่าผมดันเผื่อไปตรงโน้นครึ่งเซน นะครับมุมทะแยงช่วงสั้นตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบจุดสามจุดสี่ นะครับแต่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ พอดีนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์พอดีนะครับฝั่งโน้นมันจะ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสามจุดสี่นะครับเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับอย่าให้มันขาดกันเกินห้ามิลเป็นเด็ดขาด นะครับให้เป๊ะได้ยิ่งดีนะครับตรงนี้มันจะแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมก็ รีเพย์ภาพเร็วไปนิดนึงนะครับแต่ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจก็คือวัดมุมทะแยงช่วงนี้นี่นะครับให้มัน ถ้าเป็นไปได้ให้มันเท่ากันเออฝั่งนี้แปดสิบเอ็ดฝั่งโน้นมันจะ แปดสิบเอ็ด จุดสาม นะครับไม่หนีกันมากแล้วก็ช่วงหน้านี้นะครับนะครับมันจะเท่ากันเลย นะครับนี่แหละตรงนี้เนี่ยเน้นย้ำมากเลยนะครับให้มุมทะแยงพวกนี้เท่ากันให้มันหมด นะครับทีนี้เพื่อนๆตามผมมาดูเลยตรงดูตรงนี้เลยนะครับ ปีกนกนะครับฝั่งนี้ผมดันช่วยผมปรับช่วยเพราะว่าปีกนกมันเสียหายนะครับเนี่ย สองร้อยสามสิบห้าเพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไว้นะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ สองร้อยสามสิบห้า ปกติเนี่ยมันจะถอยหลัง ครึ่งไอ้หนึ่งเซน ผมก็เลยดันเผื่อไป ไปแค่ห้ามิลนะครับไม่เป็นไร นะครับเอาความชัวร์ไว้ก่อน มาดูฝั่งนี้นะครับนี่สองร้อยสามสิบห้าประมาณจุดสามนะครับ สองร้อยสามสิบห้าจุดสามจุดสี่ ประมาณนี้ นะครับถ้าเปลี่ยนปีกนกเนี่ยนะครับล้อทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลย นะครับแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องดันมุมทะแยงเผื่อนิดนึงอันนี้ อันนี้ผมเอาความชัวร์นะครับ ผมเอาความชัวร์แล้วก็วัดมุมทะแยงเนี่ยอันวัดยาวๆแบบนี้เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำให้มันวัดวัดยาวๆแบบยาวแบบนี้แล้วก็ดันยาวๆ ถ้าดันมุมทะแยงยาวๆเนี่ยมุมทะแยงมันออกไปแน่นอนนะครับ เพื่อนๆทุกคนแต่มันจะออกตรงๆนะครับ มันออกตรงได้ แต่ผมอยากให้มันออกข้างๆด้วย นะครับ ถ้าเราดันช่วงสั้นด้วยออกข้างๆด้วยเนี่ยมันจะดี มันจะมีผลสำหรับล้อมากนะครับสำหรับล้อมากอ่ะ หลังจากที่วัดมุมทะแยงเช็คให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเครื่องมาวาง นะครับ คราวนี้เปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่อง ใหม่ยางแท่นเกียร์ใหม่ทั้งสองฝั่ง เพราะว่า อันเดิมขาดนะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมลงคลิปไป นะครับ อันเดิมนี่ขาดหลุดออกจากกันเลยนะครับ เกิดจากการกระแทกแล้วก็ก่อนหน้านี้ลูกค้าก็ขับมาแบบยุกยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ขาดนะเพื่อนๆนึกภาพตาม ได้เลยนะครับว่าเครื่องเนี่ยนะครับมันจะสั่นขนาดไหนนะครับ มันจะสั่น จนคันหูหรือไม่ <laughs> นะครับเนี่ย ก็เอาเครื่องมาวางเรียบร้อยนะครับ ก็ เท้ากลับไปอีกนะครับ ดันมุมทะแยงช่วงสั้นมันจะมีผล มากเลยนะครับสำหรับองศาล้อเพราะว่าล้อคานปีกนกนะครับ มันจะเป็นลักษณะตัว C เวลารถโดนชนล้อปุ๊บมันก็จะโค้งเข้าในลักษณะตัว C เหมือนกัน ฝั่งสมมติชนขวา นะครับ ปีกนกมันก็จะดันล้อไปทางซ้าย นะครับ ดันคานไปทางซ้ายหมดเลยเหมือนเหมือนที่ผมวัดผมเช็คให้ดู นะครับ เพื่อนๆทุกคนคงจะเข้าใจ ตรงนี้นะครับ ขันปีกนกบนเนี่ยต้องวางเครื่องลงไปก่อนนะครับ <coughs> วางเครื่องลงไปก่อนแล้วค่อยขันขันน็อตล็อกปีกนกบน แล้วก็งัดออกมานิดนึงนะครับ มันจะ มันจะเลื่อนออกมาได้ประมาณสักหนึ่งมิลนะครับ บริเวณปีกนกบนตรงนี้หนึ่งมิลถึงสองมิลเนี่ยมันจะมีผลต่อล้อมาก นะครับ ติดตั้งล้อเรียบร้อยเอ้ยติดตั้งเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็นำรถ เข้ามาเพื่อที่จะวางหัวลงไปครับคลิปวิดีโอก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์คลิปดีมีประโยชน์แชร์กันออกไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆทุกคน